สวัสดีครับมื้อนี้ก็นะครับ มื้อนี้สิมาทำภารกิจปลูก บักฮุ่ง ซื้อบักฮุ่งมาแต่อาทิตย์ก่อนนะครับยังบ่ทันปลูกอยู่มันยังอยู่ในถุงอยู่นะครับ ก็เลยมื้อนี้สิมาปลูก นะครับไผจะเป็นผู้ปลูกนะครับก็มาเบิ่งกัน นะครับตอนนี้ เพราะว่า คันเป็นตัวผมปลูกบ่ครับ ต้นนี่งามเป็นงามครับ แต่ว่าบ่ได้กินหมาก ถ้าไผมีวิธีดีๆก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับ ปลูกงามอีหลีครับบ่ว่าเป็นพวกผักนะครับปลูกผักได้กินอยู่ครับ
พ่อบ่
งาม แต่ว่าอันที่เป็นหมากนั้น บ่ได้กินครับต้นมันงามคือบักถั่วจั่งซี้เครือก็งามคัก นะครับ ข้าวโพดจั่งซี้ฝักก็งามคักแต่หากบ่มีเม็ด
ซ้ำนี่บ่ ซ้ำนี่บ่พ่อ
นะครับก็เลยว่ามื้อนี้สิให้
บ่พ่อ
ผมเป็นผู้ขุดหลุม ก็สิมีคนปลูกนะครับมาติดตามกันนะครับ ครับอันดับแรกก็ เบิ่งริมโขงกันครับตอนนี้ข้าวโพดก็ เอาออกจำหน่ายเบิดแล้วครับเหลือแต่มาล้อมมาแลม พอให้เจ้าของกินนะครับ ข้าวโพดเป็นข้าวโพด พันธุ์อีสานนะครับข้าวโพดเหนียวนะครับ ไม่ ยายพิมพ์เหมือนปลูกไว้ครับกิมกอยนะครับ ก็ฟักงามอยู่นะครับ นี่ฮะ แล้วก็เหลือไว้ พอได้ให้เจ้าของกินนะครับ บัดที่นี่นะครับมาเบิ่งผู้ปลูกบักฮุงอันนี้คือผู้ปลูกบักฮุง นี่ครับ อันนี้ผู้ปลูกนี่ได้กินหมากแท้แน่นอนครับ แต่ว่าผู้เว้าตอนนี้เป็นผู้ขุดหลุมให้ ห้าต้นนะครับซื้อมาต้นละ10 บาท
ใส่นี่บ่
ออกมานี่ครับ นี่เป็นปลูก <coughs> ขุดหลุมให้เพิ่นนะครับเป็นผู้ปลูก ปลูกแบบ บ้านๆนะครับปลูกบ่พิถีพิถันแต่ว่าได้กินหมากแท้แน่นอนครับ เดี๋ยว เป็นหมากตอนใดเดี๋ยวก็สิมาบอกว่าได้กินแล้วนะครับ ถ้าน้ำมันบ่ท่วมก่อนนะครับคาดว่าบ่ท่วมดอกครับ ตอนนี้ก็เดือนมกรา
ปลูกมะละกอ EP 1
นะครับ นี่ตอนแรกนะครับ ใครอยากรู้ว่ามันดกบ่ดกอะกดติดตามไว้เด้อครับเด้อ นะครับก็คิดว่าถ้ามันใหญ่ไว้ก็สิประมาณ พฤษภาอาจสิได้กินหมากนะครับปลูกไว้แต่กินยามฝน นะครับ เดี๋ยวเอาดินกลบไว้ก่อน ก็สิหาฝุ่นนะครับเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่ นะครับก็จะได้กินอยู่ดอกครับ นี่นะครับ นี่ต้นที่สอง อันนี้ นะครับอันนี้กับ พ่อใหญ่เพิ่นเอาต้นดาวเรืองมาปลูกนะครับ มีบักเขืออันนี้จะเป็นบักเขือลายมั้งครับ กับต้นดาวเรืองนะครับกำลังใหญ่ พริกนะครับ พริกกำลังเริ่ม งามขึ้นมานะครับ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น กับสีฮอร์โมนให้ นี่นะครับ อยู่โค้งก็มีกระท่อมน้อยอีกนะครับ มาจะลบแดดลบฝนนะครับ เดี๋ยวก็เดือนเมษาแล้วนะครับเดี๋ยวก็สิ น้ำก็สิขอดลงไปนะครับน้ำขอดโค้งนะครับ ก็เห็นสันดอนทรายโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่น้ำก็เริ่มใสนะครับ เดี๋ยวเดือนพฤษภาก็มาติดตามกันนะครับ ว่าน้ำโขงมันจะลดไปตอนใด สิประมาณใดนะครับ นี่แหละนะครับ แบบชีวิตลูกชาวไร่ชาวนานะครับ ก็มาปลูกสวน นะครับวันหยุดก็ มา พักผ่อนหย่อนใจนะครับอยู่กับสวนอยู่กับไร่กับนานะครับ อันนี้ วันอาทิตย์ก่อนนี่ครับหยุดวันอาทิตย์นี้ก็ที่มาพาเบิ่งนะครับต้นดอกกระหล่ำของ แม่ยายพิมพ์นะครับ งามเลยครับ บ่ธรรมดาเด้ นะครับ ก็มี เพิ่นกับบ้านกาบักเขือไว้นะครับ มันก็มีดอกกระหล่ำมากำลังใหญ่ นะครับ ดอกกระหล่ำมีต้นคะน้าหรือเปล่านะครับผมบ่แน่ใจว่านะครับ อาทิตย์ก่อนมันยังเป็นดอกน้อยๆนะครับดอกซ้ำหน่วยไข่นะครับตอนนี้ดอกใหญ่แล้วนะครับก็ เดี๋ยวคาดว่าอีกจัก 2-3 มื้อนะครับคุณยายพิมพ์เพิ่นสิออกจำหน่าย นะครับกำลัง นะฮะ ผักกวางตุ้งนะครับก็ เอาออกจำหน่ายแน่แล้ว นะครับงามหวานนะครับปลอดสารพิษรับประกันเลยว่าปลอดสารพิษแท้แน่นอน นะครับ ยายพิมพ์เพิ่นเฮ็ดไว้ หันมาทางนี้ก็จะเป็น ถั่วบัดที่นี้ครับถั่วก็กำลังจะออกดอก ว่า อาทิตย์นี้บ่ล่มนะครับก็มีฝนตกมื้อเช้านี่ฝนตกมาอยู่ ฝนตกแต่เช้าๆครับ บ่แต่เช้าแหละแต่ดึกๆพุ่นได้ยินเสียงฝน หูเมื่อขึ้นมานะครับนอนอยู่หูเมื่อขึ้นมาประมาณตี 5ตี 4กว่านี่แหละ นะครับถั่วฝักยาวกำลังออก หมาก นะครับ พ่อใหญ่ตาถมเพิ่นฉีดฮอร์โมนเข้าไปนะครับ นี่ครับกำลังออกดอก นะครับมันบ่ล่มนะครับพืชผักสวนครัวนะครับเพราะว่า เป็นพวกแตงพวกถั่วนะครับก็มีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับ จะรับสารอาหารนำใส่ปุ๋ยนำนะครับ นี่แหละนะ เปิดว่าเบิ่งไว้แต่คลิปก่อนนี่นะครับ นี่ครับน้ำโขงมันใสนะครับ น้ำโขง ใสแล้วก็มีตะไคร่น้ำขึ้นนะครับรอบนี้ น้ำมันขึ้นมานะครับ นะครับตอนนี้น้ำขึ้นครับ นะครับ เดี๋ยวก็มาติดตามกันนะครับ นี่ครับ ยายพิมพ์มานะครับข้าวโพดยังอยู่บ่หลายไว้ให้กิมกอยกินนะครับ กิมข้าวต้มให้กิมกอยต้มกิน หลุมที่3ครับในการปลูก
กินแล้ว
เอาคือคูณเจ้าก่อนนั่น เฮ็ดเป็นผงใช่ไหมเอาฝุ่นมาใส่ นะครับ หลุมที่3หลุมที่4ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้นที่4บาทที่นี่ นะ ผู้ปลูกก็กำลังแกะถุงออกนะครับ อันนี้สูตรใหม่นะครับเอาแต่ก้นถุงออก ตัดแต่ก้นถุงออก
คอยก็มานะอีแปะ ก็มาแล้ว
นี่นะ หุงตำหมากนะครับ คาดว่าลูกมันสิดกนะครับหมากมันสิดกอยู่ดอกนะครับ เดี๋ยวจะสิเอาฝุ่นมาใส่ไปที่นี่นะฮะ เดี๋ยวน้ำหมด เดี๋ยวค่ำๆก็สิพาไปเบิ่ง บ่อปลาอีกครับมันไปเบิ่งหนองปลาอีก สิพาไปเกลือปลาเลยครับตอนนี้ มันก็จะเป็น มะเขือนะครับ นะครับก็จังได้ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ให้ชื่อคลิปว่า ปลูกต้นมะฮุง EP 1นะครับ ก็พามาเบิ่งสวนยายพิมพ์อีกเทื่อหนึ่งกับการปลูกบักฮุงของ แฟนผมนะครับ ตัวผมนั้นปลูกบ่ได้กินนะครับปลูกงามต้นงามแต่ผมบ่ได้กินหน่วย นะครับเลยให้แฟนเป็นผู้ปลูกนะครับขุดหลุมให้เพิ่น นะครับปลูกไว้5ต้น5หลุมนะครับมาติดตามกันว่า จะได้กินจักต้นนะครับแต่ละต้นมันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้นำนะครับข้างหลังผมเป็นแม่น้ำโขงนะครับฝั่งนั้นก็เป็น ของสปป.ลาวนะครับ บ้านเฮืองหินนะครับ นี่ครับ บ้านเฮืองหินนะครับ ปราสาทหินนะครับ คือจั่งอันเพิ่นว่าล่ะครับ ยักษ์คุกับปราสาทหินนะครับ ก็เลยเห็นวิวแม่น้ำโขงแหน่นะครับ ช่วงสีงามแหน่ก็สีน้ำใสๆ ก็สิช่วงประมาณ ถ้าไผมีจั่งมาแวะเที่ยวกันนะครับ ริมน้ำโขงนะครับ แถวอำเภอชานุมานนะครับ ถิ่นตำนานยักษ์คุนะครับ ก็เข้ามาสัมผัสเบิ่ง ก็ช่วงสงกรานต์ก็สิมีช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ มีประเพณีแห่ยักษ์คุนะครับ ถ้าไผเข้ามาเบิ่งแล้ว หรือว่าผู้อยู่ใกล้ผู้รู้จักก็คอยติดตามกันนะครับ ว่าเทศกาลยักษ์คุมันเป็นแบบใดครับ ก็จั่งมาท่องมาเที่ยวกันครับผมนะครับ EP นี้สำหรับก็จากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกแหน่เทื่อหนึ่งนะครับ ในการติดตามที่เป็นนะครับ ใหม่ๆ มือใหม่หัดทำนะครับ จากกันไปนะครับ บรรยากาศริมโขงนะครับ EP หน้าเจอกันนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ